สวัสดีครับ ผมมาตุภูมิสุภกิจจันุสรณ์ BD Technical Sale ประจำพื้นที่ภาคตะวันออก วันนี้ผมจะมานำเสนอตัวกล้อง Full Color Dahua ภาพและสีคมชัดแม้ในแสงน้อย DH-HAC-HFW1239TP-LED รายละเอียดตัวกล้อง Image Sensor ขนาด 1/2.8 CMOS อัตรา frame rate สูงสุดอยู่ที่ 30 frame rate 1080p รองรับ 4 ระบบ HD CVI AHD HD TVI และระบบ CVBS ตัวกล้องเป็นกล้อง Full Color Starlight ภาพและสีคมชัดแม้ในที่แสงน้อย ระยะแสง LED ในตอนกลางคืนอยู่ที่ 20 เมตร เรามาดูภาพเปรียบเทียบกล้อง Full Color กับกล้อง IR แบบดั้งเดิมกันครับ จะเห็นได้ว่ากล้องระบบ IR แบบดั้งเดิม เมื่อแสงน้อยอินฟราเรดจะทำงานทำให้เราได้ภาพเป็นขาวดำ แต่กล้อง Full Color Dahua ของเรา เมื่อแสงน้อย LED ทำงานทำให้เราได้ภาพสีตลอดเวลา ช่วยให้เราเห็นรายละเอียดต่างๆของภาพได้อย่างชัดเจนมากขึ้นครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับกล้อง Full Color Dahua ของเรา ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบก็สามารถเลือกซื้อเลือกใช้งานได้เลยครับ วันนี้ผมมาตุภูมิสุภกิจจานุสรณ์ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ